การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยวของไต้หวันเท่านั้น แต่ยังมีแรงกระเพื่อมไปถึงธุรกิจขนม ซึ่งเป็นของฝากที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกด้วย จากข้อมูลสถิติของสมาคมผู้ประกอบการขนมไต้หวันระบุว่าผลประกอบการลดลงเหลือเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงเศรษฐการไต้หวันได้จัดการประกวดขนมเปี๊ยะไต้หวันเพื่อเตรียมผลักดันให้เป็นที่รู้จักในต่างประเทศนางสุหวนหลิงอธิบดีกรมการค้ากล่าวว่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์เพื่อให้สามารถจำหน่ายสินค้าไปยังต่างประเทศโดยในขณะนี้กำลังทำการติดต่อกับสายการบินต่างๆและท่าอากาศยานนานาชาติของไต้หวัน ในการประกวดครั้งนี้จะคัดเลือกขนมที่มีรสชาติอร่อยและมีคุณภาพเพื่อเตรียมผลักดันให้ส่งออกไปจำหน่ายในต่างประเทศ ด้านนายฉีเทียนฉายประธานสถาบันพัฒนาการค้าซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่อำนวยการและวางแผนการประกวดในครั้งนี้กล่าวว่าเป้าหมายแรกที่ต้องการรุกขยายเข้าไปคือตลาดอาเซียนและในอนาคตยังหวังว่าจะขยายไปสู่ตลาดในยุโรปและอเมริกาซึ่งเป็นตลาดที่มีรูปแบบการบริโภคและวิถีชีวิตที่แตกต่างจากคนไต้หวันดังนั้นขนมที่จะส่งไปขายจะต้องมีการปรับรสชาติและกรรมวิธีการผลิตก่อน ด้านผู้ประกอบการขนมไต้หวันที่เข้าร่วมการประกวดต่างแสดงความคาดหวังที่จะให้รัฐบาลเปิดประเทศและมองว่าขนมไต้หวันที่ส่วนใหญ่ผู้ซื้อนิยมใช้เป็นของฝากจะสามารถฟื้นตัวขึ้นและมูลค่าตลาดขนมไต้หวันจะกลับเข้าสู่ระดับปกติคือปีละสองร้อยล้านเหรียญไต้หวันหรืออาจจะเพิ่มขึ้นหากทั่วโลกสามารถควบคุมสถานการณ์โควิดได้แล้ว ทั้งนี้การประกวดขนมเปี๊ยะไต้หวันในปีนี้จะคัดเลือก สามสิบ แบรนด์ขนมเปี๊ยะเลิศรสโดยจะแบ่งเป็นประเภทขนมเปี๊ยะรสชาติดั้งเดิมกับขนมเปี๊ยะสไตล์สร้างสรรค์ อัญชันทรงพุทธรายงาน